สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กับพลังงาน random รักเก่าหรือรักใหม่กันแน่นะที่เป็นรักที่ดี วันนี้เรามาเปิดใจชาวธาตุลมกันนะ เจ้าของพลังงานใน random นี้นะคะ ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยสามราศีนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุลและราศีกุมนะคะ ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล และก็ลัคนากุมนะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานหัวใจคุณก่อนว่าแม่พอมีรักใหม่หรือว่ายังวักแวกอยู่กับรักเก่ากันแน่นะ ด้วยไพ่สามใบนะคะ มาเน้นย้ำหัวข้อนะคะ รักครั้งใหม่ที่ดี คือรักเก่าหรือรักใหม่กันแน่นะ มา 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 ขอให้พลังงานนี้ random นี้ดึงดูดคุณเข้ามาจะด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาพามาให้ได้สมพงษ์กับพลังงานนะคะ คนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ก็คือชาวธาตุลมอย่างที่แจ้งไปนะคะ ชาวธาตุลมจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวใจของคุณนั้นปรารถนาในรักหรือเปล่า โอ้แอบรอคอยความรักอยู่นะ รอคอยรักเก่าหรือรักใหม่ ตอนนี้คุณโสดแล้วนี่นะคะ โสดแล้วนะคะ The Lover มี The Lover ด้วย อืม ยังไม่ลืมรักเก่านะ แต่ก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะได้มาครอบครอง คือคิดถึงนะ แต่ไม่อยากได้คืนอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้คืนมาก็น่าจะอีลุงตุงนางคาราคาสังนะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากได้ แต่ยังแอบมีความรู้สึกพิเศษ มีเยื่อใยกับความสัมพันธ์เก่า มันเป็นความผูกพันมากกว่าเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความผูกพันนี้คุณยังมีใจจดจ่ออยู่กับรักเก่าหรือรักใหม่กันแน่นะคะ เราไปดูในบรรทัดที่สองนะ ว่าจะเป็นยังไงยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เราไปดูกันนะคะว่ารักเก่าที่นึกถึงสิบใบคืออะไร พลังงาน random นี้อาจจะส่งผลกับคุณในปัจจุบันหรืออาจจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ บางคนก็กลายเป็นอดีตไปแล้วเนาะ แล้วก็มาฟังแล้วก็กลายเป็นจี้จุดจี้ใจกันไปนะคะ ต่อมานะบางคนนะ เจอคลิปเนี้ยก็เข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลย ไม่ได้เน้นอะไรเลย เข้ามาฟังเสียงอาจารย์ เข้ามาฟังไปเป็นเพื่อนอาจารย์ เข้ามาแบบว่าเออยามว่างก็เปิดฟังเรื่อยๆ ยินดีต้อนรับทุกการรับฟังนะคะ เรามาเป็นเพื่อนกันนะอ่ะ อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทุกๆคนนะคะ ขอให้รับรู้ไว้เป็นเป็นบางช่วงบางตอนก็ได้ บางคนก็ตรงตลอดทั้งคลิป แต่เปิดใจกว้างๆค่ะ เป็นองค์รวมนะ random นะ รักครั้งใหม่ที่ดีคือรักเก่าหรือรักใหม่ เราจะใช้ไพ่ชุดพลังงานนี้นะคะ เปิดรักเก่าที่นึกถึงสิบใบค่ะ คุณยังคงเขาเรียกว่ามีความผูกพันกับรักเก่านะคะ แต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าพลังงานนี้มันเป็นพลังงานโสด แล้วก็เป็นพลังงานที่ไม่สามารถจะหวนคืนมาได้ แต่คุณยังมันเหมือนใจคุณยังมีความใจดี ยังมีความผูกพันเนาะ ยังมีความคิดถึงอยู่ แล้วก็ยังมีความ รู้สึก รู้สึกบางอย่างที่ยังไม่อยากขาดการติดต่อหรือว่ายังอาจจะเห็นเขาหรือว่ายังทำงานที่ทำงานเดียวกัน แต่คุณรู้อยู่แล้วความรักของคุณกับเขามันจบไปละ มันไม่ได้สวยงามเหมือนแต่ก่อนละ มันมีเรื่องมีราวจนเราทั้งคู่ต้องจบกันไปละ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่สามใบแรกว่าคิดถึงนะ แต่ไม่ได้อยากได้ครอบครอง มันคือความผูกพันที่เหลืออยู่นะคะ คุณเขาเคยสัญญิงสัญญาแล้วเขาเหมือนฟ้าผ่าทำให้สัญญานั้นพังทลาย สัญญาจะแต่งงานก็สิ้นสุด สัญญาจะทำธุรกิจร่วมกันก็สิ้นสุด สัญญาว่าเราจะรักกันไปตลอดก็สิ้นสุด สัญญาว่าเราจะมีครอบครัวด้วยกันก็สิ้นสุด มันกลายเป็นความมืดที่บดบังความรู้สึก แต่ว่าความผูกพันเนี่ยมันก็สั่นคลอนไปบ้าง แต่ก็ยังเหลือเหลือร่องรอยของความรู้สึกของความผูกพันในรักเก่านะคะ ตอนนี้คุณรู้อยู่แล้วว่ารักเก่าเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่สามารถเป็นรักที่ดีได้ มันเหมือนกับว่าคุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ทุกอย่างแล้ว ได้คำตอบแล้ว รู้เหตุและผลแล้ว ผลลัพธ์ทุกอย่างมันเกิดแล้วเนาะ มันคือที่สุดแล้วอ่ะ คุณรู้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าความรักของคุณถูกหักหลัง ถูกหลอกลวงนะคะ เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ แทงทะลุถึงก้นบึ้งหัวใจอะไรต่างๆนานา คุณย้อนกลับไปไม่ได้ แต่ความผูกพันเนี่ยมันคงต้อง ต้องรอวันเลือนหายเนาะ ถ้าถามว่าคนไหนแฟนคนไหนที่เราคบมาไม่มีใครหรอกค่ะที่จะจำไม่ได้ นอกจากโว้ยอนุบาลนั่นแหละเนาะ บางคนจำได้ทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น บางคนจำได้กับคนที่รักที่สุด กับเกลียดที่สุด มันเป็นเรื่องราวของความเจ็บช้ำน้ำใจที่สุดก็ยังคงจำได้ นี่ของคุณก็เป็นเช่นกันนะคะ พลังงานนี้คุณรู้ว่าเขาไม่ดีพอที่คุณที่คุณจะต้องรอให้ให้เขากลับมานะคะ เขามันได้ตายไปจากใจคุณแล้วในฐานะคนรัก แต่ว่ามันช่วงเวลาที่เราคบกันช่วงเวลาที่เขาดีกับเรา และช่วงเวลาที่เราผูกพันกันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นหรือยาวใดๆก็ตาม คุณ มันเหมือนกับบางครั้งเราก็เอาอโหสิกรรมให้อะเนาะ มันเหมือนกับว่าเออ มันคงเราไปกันต่อไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าความเสียใจก็มีความผูกพันก็มี มันก็เลยเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำยังไงดีอยากลืมเขาก็ลืมไม่ได้เออ มันเป็นความรู้สึกที่ลืมไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นทุกข์ทรมานใจที่นึกถึงเขานะคะ คุณไม่ได้อยากได้เขาคืนแล้ว คุณเดินหน้าแล้ว คุณ move on ไปแล้ว เพราะฉะนั้นในหัวข้อที่ว่ารักครั้งใหม่ที่ดีคือรักเก่าหรือรักใหม่กันแน่นะ คุณมีคำตอบในใจแล้วค่ะ ด้วยพลังงานของไพ่ที่เป็นดวงความรักของคนเก่าที่เรากำลังเปิดอยู่ มันเป็นพลังงานที่คุณบอกว่าความซื่อสัตย์หาได้จากเขาไม่มีแล้ว แล้วก็ในอนาคตก็คงไม่มีเช่นกันนะคะ ตอนนี้คุณ move on คุณเดินหน้าแล้ว คุณจะไปเรียนรู้ความรักใหม่ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ คุณมองว่าการหวนคืนกลับไปสู่ความรักเก่า หรือว่าการเปิดช่องทางให้รักเก่ากลับมา มันคือความวุ่นวายใจ และคุณอาจจะจบด้วย ด้วยเรื่องราวซ้ำๆ เป็นวนเวียนเป็นเรื่องราวเดิมๆก็ได้ รักเก่าก็อาจจะจบเหมือนเดิมก็ได้ คุณก็เลยมองว่าเออ มันมีเส้นบางๆ แต่เส้นบางๆนั้นคุณไม่อยากข้าม เพราะมันเป็นลวดหนาม มันเป็นลวดหนามที่ทิ่มแทงหัวใจ คุณได้แต่มองแล้วก็เราอย่าไปแตะต้องรักเก่าดีกว่า เราอย่าไปยุ่งดีกว่า เราอาจจะเจ็บเหมือนเดิมก็ได้ อาจจะเกิดหกล้มหกลุกแผลถลอกรักไปไม่รอดเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ตอนนี้ฉันมีชีวิตใหม่แล้วนะ คุณมีชีวิตใหม่หลังจากการเลิกลา คุณยังได้ทราบ เอ่อ ได้ทราบข่าวคราวของเขาบ้าง คุณก็ได้รู้ได้เห็นในเรื่องราวของเขาบ้าง แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายแล้ว เพราะเขาอะจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วรักเก่า แล้วการที่เข้าไปยุ่งวุ่นวายมันก็กลายเป็น มัน มันจะไม่ดีต่อความสัมพันธ์ของเขา ต่อให้เขาทุกข์ทรมานใจหรือต้องการความช่วยเหลือใดๆเนี่ย ตามตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้อ่ะ คุณก็คงได้แต่มองแล้วคงไม่เข้าไปยุ่ง เพราะคุณถือว่าเราจบกันแล้ว แล้วคุณก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตโสด ดีไม่ดีคุณมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับเขาเสียอีกนะคะ เพราะว่าเขานำพาความเจ็บช้ำน้ำใจมาให้คุณหลายรอบเหลือเกินนะคะไปต่อที่รักเก่าใบที่เก้านะคะ ตอนนี้เขาก็มีวิถีชีวิตเขาก็ทุ่มเททำในสิ่งของเขา คุณก็มีวิถีชีวิตเส้นทางเรามาคนละเส้นทาง แต่มันเหมือนกับว่ามันมีพลังงานบางอย่างเนี่ยที่สอดแทรกมาทำให้รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีข่าวข่าวหรือข่าวสารอะไรที่มันมันเล็ดลอดมาให้คุณได้รู้ได้ทราบนะคะ หรือว่าช่องทางสื่อใดๆที่ทำให้คุณได้ทราบเรื่องราวของเขาไม่มากก็น้อย มันก็ยังมีการรับรู้เรื่องราวซึ่งกันและกันอยู่นะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณรู้ว่าเขาอะอยู่ในจุดของการแบบว่าเพียรพยายามทำงานประคับประคองความสัมพันธ์เดินหน้าไปกับชีวิต มันคือเส้นทางของเขาไปแล้ว เส้นทางของคุณ คุณก็มีเส้นทางของคุณไปแล้ว ดังนั้นคุณก็มองว่าพลังงานเนี้ยคงได้คำตอบแน่ชัดในใจแล้วแหละว่ารักเก่าคงไม่เหมาะ เพราะว่าเราเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ เขาเป็นคนพังความสัมพันธ์ทั้งหมดพังความเชื่อใจทั้งหมดและคำตอบมันโผล่มาหมดแล้วนะคะ มันคือที่สุดแล้ว และตอนนี้พอทุกอย่างมันเคลียร์คุณทำใจได้แล้ว คุณได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา คุณมีความสุขแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณ move on แล้ว แต่มันก็ยังมีเรื่องราวของเขาให้เราได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง และชีวิตของเขามันก็คือเส้นทางของเขาจะยากดีมีจนจะเหนื่อยจะยากอะไร มันก็เป็นเรื่องของเขาซึ่งเราไม่เกี่ยว คุณเลยมองว่าแค่คิดถึงแต่ก็ไม่ได้ต้องการกลับคืนมา คุณพอแล้วไม่เอาแล้ว มันแต่ว่าความผูกพันเนี่ยมันรอวันจางหายแค่นั้นเอง คนเราเวลาที่มันรักใครอ่ะ มันก็ต้องรอวันที่ที่เราลืมเขาได้สนิทใจจริงๆ จะเห็นได้ว่าคุณมีไพ่ของความเป็นโสดตั้งแต่ใบแรกเนาะ เนี่ยมันเหลือความผูกพันกับรักเก่า แต่ว่ารักเก่ามันทำคุณเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ คุณก็เลยไม่น่าจะหวนคืนแล้วแหละ น่าจะเป็นพลังงานแบบนี้มากกว่า ทีนี้ อาจารย์ก็เลยหยิบพลังงานไพ่ชุดใหม่ขึ้นมา พลังงานชุดนี้จะบ่งบอกว่าแล้วรักใหม่ที่นึกถึงล่ะ อ้าว รักใหม่ เราเปิดรักเก่าไปแล้วสิบใบ เรื่องราวเหล่านี้มันได้สะท้อนให้คุณได้คำตอบละ ทีนี้เราไปดูรักใหม่ที่เกิดขึ้นกับคุณดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เราจะได้รู้ว่ารักครั้งใหม่ที่ดีคือรักเก่าหรือรักใหม่กันแน่ แต่คุณมองรักใหม่แล้วนะ ดังนั้นคำตอบมันอยู่ที่สิบใบนี้ละค่ะ อืม เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ใครรู้สึกว่าพลังงานนี้โดนจดโดนจิตโดนใจอะเนาะ คุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว เอส ที่ใต้พลังงาน random คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทาง YouTube จัดทำขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะได้ marker highlight ชื่อคุณโดดเด่นขึ้น ในการสนับสนุนช่องในการช่วยกันทำบุญกับทุนการศึกษาเนาะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีที่แบ่งปันกันขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ เลื่อนระดับการสนับสนุนได้เลย หรือใครอยากจะมาฟังมาเป็นเพื่อนกันยินดีค่ะ เราไปดูรักใหม่กันนะ รักใหม่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มากนักนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ตัวคุณเหมือนยังไม่พร้อมเปิดรับรักใหม่นะ คุณไม่เอารักเก่าก็จริงอยู่ แต่คุณกลายเป็นคนที่เลือก เลือกละเอียดมากขึ้นดีกว่า แล้วก็มีสเปคในใจที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้เราจะต้องมานั่งเสียใจอีก คุณเป็นคนที่รักใครและเป็น The Empress ก็คือรักใครแล้วรักจริง รักใครแล้วก็พยายามที่จะ ประคับประคองอยากจะเป็นความรักที่ยืนยาวไม่ชอบคบสั้นแล้วก็เลิกแล้วคบคนใหม่ คุณเหนื่อยแล้วคุณก็เบื่อมากๆนะคะ ดังนั้นรักใหม่ที่จะเกิดจึงเป็นเรื่องยากที่ใครจะเข้ามาในหัวใจคุณได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะคุณจะมองว่าเอ๊ะเขาจริงจังจริงใจหรือเปล่าคุณไม่ได้มองโลกบวกนะคะ คนที่จะเข้ามาในฐานะคนรักคุณมองเหมือนกับเขาติดลบเล็กๆด้วยนะคะว่าเขามาดีหรือเปล่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าติดติดลบด้วยพลังคำถามที่เป็นความไม่แน่ใจของคุณนั่นเองนะคะ ใบที่สองค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่อยากได้คนที่เห็นแก่ตัว คุณเข็ดแล้วนะคะ คนเห็นแก่ตัว คนที่นึกถึงตัวเองเป็นหลัก คนที่ทำอะไรก็ได้ขอให้ตัวเองสบายใจ แล้วคนอื่นจะเป็นยังไงก็ได้ คุณรู้สึกว่าพลังงานเนี้ยคุณไม่เอาแล้วนะคะ อย่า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 เป็นหนี้เป็นสินอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยคือหัวข้อที่คุณปรารถนานะคะ คือคุณไม่ต้องการมาชดใช้หนี้สินให้ใคร เรามารักกัน เพราะว่าเราจะมาเกื้อกูลกัน ไม่ใช่มาคอยเอ่อ ดึงคนนี้ออกจากโคลนดึงคนนี้ให้ขึ้นมาให้รอดพ้นบางทีคุณไม่ได้ต้องการคนอื่นอาจจะเป็นอาจจะมองความรักเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ตัวคุณไม่ใช่ตั้งแต่ผิดหวัง คุณมองว่าความรักคือสิ่งที่สวยงามที่มันควรจะเจริญเติบโตและงอกเงยไปในทุกช่วงเวลาอย่างมีค่าและก็มีความสุขคุณปรารถนาให้ความรักเนี่ย มีการหยั่งรากและคบกันยาวๆคบกันไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆคุณจะฟูมฟักความรักอย่างดีที่สุดจะทนุถนอมบำรุงบำเรอให้พลังงานต้นไม้แห่งความรักของคุณระหว่างคุณกับแฟนใหม่เนี่ยโตขึ้นดังนั้นคุณปรารถนาความรักที่ยืนยืนยาวยืนนานยืนต้นเออเหมือนต้นมะม่วงอะปลูกเท่าไหร่ก็ออกดอกออกผลตลอดทั้งปีอ่ะเออคุณปรารถนาในรักแบบนั้นนะคะ High Priestess นะคะเจ้าชู้ไม่เอา เจ้าชู้เห็นแก่ตัวหนี้สินรุงรังโอ้โหปฏิเสธยับนั่นหมายความว่าคุณคุณ คุณหลุดจากรักเก่ามาก็เพราะไอ้เรื่องตัณหาราคะพวกนี้แหละเรื่องผู้หญิงยิงเรือเรื่องของความเจ้าชู้เรื่องของการคบซ้อนเรื่องของการปันใจมันเป็นพลังงานที่คุณเกลียดชังมากๆมันเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักต่อให้ทนุถนอมอย่างดีก็พังทลายลงเพราะคุณจะไม่ยอมเด็ดขาดดังนั้นคุณจะคุณจะเป็นคนเปิดประตูหัวใจยากมากๆเลย แล้วรักใหม่มีโอกาสเกิดขึ้นไหมมีโอกาสเกิดขึ้นถ้าคนนั้นผ่านด่าน สิบแปดอรหันต์ สิบแปดด่านทองคำของคุณได้นะเออเนี่ยไพ่สเตนเนี่ยรักตัวเองอยากอยู่กับตัวเองเนี่ยใครจะผ่านด่านอรหันต์สิบแปดทองคำ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่คุณจะปฏิเสธตรงๆไปเลยคุณจะไม่คบเผื่อเลือกเผื่อเลือกใครจะมาคุยกับคุณนะเฮ้ยคนนี้คุยคนนั้นคุยแล้วค่อยตัดสินใจไม่ใช่ไม่ใช่คุณแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณบอกรำคาญเบื่อแล้วก็เสียเวลาเขาด้วยเราจะมาเหนี่ยวรั้งเขาทำไมในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็บอกตรงๆว่าไม่ชอบนะ หรือถ้าชอบเขาก็บอกไปเลยว่าเรามาเรียนรู้กันก่อนคุณจะชัดเจนทุกอย่างคุณจะผ่านการสกรีนผ่านด่านของคุณทุกอย่างนะคะเพื่ออะไรคุณไม่อยากเสียใจอีกไม่อยากล้มทั้งยืนอีกรับการเสียใจอีกครั้งไม่ไหวแล้วขอคนที่จริงจังและจริงใจเถอะนะโอ้แม่เจ้าไปขอพรความรักนู่นนี่นั่นจัดสรรกันไปเลยนะไพ่ใบต่อมา Justice โอ้ยใครจะผ่านด่านเนี่ยแม่คุณเอ้ยพ่อคุณเอ้ย คือ ด่านคุณว่าสิบแปดอรหันต์แล้วนะ มาเจอไพ่ Justice ก็คือ ผิดชอบชั่วดี ไม่โอ้โห ผ่านยากมากหัวใจทองคำคุณใครจะแกะประตูหัวใจได้เนี่ยฮะ ตายละคือคุณบอกคุณมักจะบอกว่ารักใหม่ถ้าไม่ดีไม่ต้องเข้ามาไปชิ่ว ต่อให้ ต่อให้เอ่อ ต่อให้รวยแต่ว่านิสัยเจ้าชู้ก็ไม่เอาเออ ต่อให้เอ่อ คือคุณจะมีการพิจารณายันโอ้โหรักใหม่ใบที่ใบที่เจ็ดคุณยังพิจารณาอยู่เลยอะด่านคุณมันทองคำมันหินอะถ้าถามว่าคนเอ่อคุณแต่คุณบอกตรงๆว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนนะคุณมีความสุขดี แต่คุณน่ะอยากมีความรักคุณอยากมีแน่แต่ตอนนี้คุณรักตัวเองแล้วนึกถึงตัวเองมากๆในตำแหน่งเนี้ยก็คือไพ่สเตนเนี่ยมันเป็นไพ่คนโสดใช่ป่ะแล้วพลังงานความรักใหม่ของคุณมาจนถึงใบที่เจ็ดมันก็ยังโสดนั่นหมายความว่า คุณไม่ได้โหยหา คุณไม่ได้ตะเกียกตะกายมองหาความรักคุณมองว่าถ้าเขาเป็นคนที่ใช่วันหนึ่งเราพอเรามาโคจรมาเจอกันทุกอย่างมันจะลงตัวโดยไม่จำเป็นต้องตัดเขาทิ้งอ่าคุณเชื่อว่าถ้าโชคชะตาเรามีมีเนื้อคู่มีคู่สักวันเราต้องได้เจอคุณจึงไม่ขวนขวายต่อให้มีคนเข้ามาแล้วมีพฤติกรรมเห็นแก่ตัวคุณก็ตัดทิ้งมีหนี้สินคุณก็ตัดทิ้งหล่อมากเลยแต่เจ้าชู้สุดขั้วเลยคุณก็ตัดทิ้งและไม่ให้ความหวังใครด้วยเพื่อไม่ให้ใครมาเสียเวลากับคุณคุณชัดเจนกับตัวเองนะอะความรักใหม่ใบที่แปดดูสิ แต่ว่ามีคนชอบคนสไตล์แบบนี้เขาเรียกว่าอ่านใจยากแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกๆล้ำลึกเลยทีเดียวดังนั้นถามว่ามีคนน่ะอยากมาจีบคุณไหมมีคนมารุมมาตุ้มจะมาจีบคุณนะคะอยากเข้าสู่ด่านอรหันต์ของคุณเลยอยากรู้ว่าจะจีบคุณยากเย็นแค่ไหนจะมีคนแย่งกันจีบคุณค่ะเพราะว่าคุณวางคุณวางตัวเองไว้ในจุดที่เรียกว่าฉันเป็นคนฉันฉันดีนะ ฉันหาคนที่คู่ควรนะ ฉันอาจจะไม่ได้สวยฉันอาจไม่เลิศเลอ perfect แต่ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือก เพราะว่าฉันไม่ได้เดือดร้อนที่จะต้องมองหาแฟนในเร็วๆนี้ฉันไม่ได้อยากมีผัวฉันไม่ได้อยากมีเมียที่ไม่ที่ที่เอามาเพื่อแก้ขัดหรือแก้เหงาอ่ามันเป็นอารมณ์นี้มันเป็นอารมณ์นี้ดังนั้นคนที่ชอบสายแบบจีบยากๆน่ะก็มีก็มี มีคนผ่านด่านไหมโอ้โหไฮละแฟน โอ้ยผ่านด่านยากพอจะผ่านจากอีลุงตุงนางพอมาแย่งจีบใบนี้นะพอมาเจอใบพระเข้าให้ ไม่ถูกใจคุณคุณก็ตัดอยู่ดีอะเออต่อสู้แย่งชิงกันมาสุดท้ายถ้าไม่ถูกใจคุณก็ไม่เอาอ่ะโสดต่อไปอ่ะรักใหม่ว่าไงสเตน ตรงกันกับใบนี้เลยค่ะ โอ้ Amazing ไหมตรงกันเลย ฉันเป็นโสดได้ฉันอยู่ได้ฉันก็หาเลี้ยงชีพได้ฉันก็รอคนที่คู่ควรกับฉันอ่ะอารมณ์ประมาณนี้ถ้าจะให้พูดง่ายๆรักเก่าคุณตัดทิ้งอยู่แล้ว แล้วรักใหม่ล่ะรักใหม่ โอ้ย เข้าถึงคุณยากมากเลยอะ จีบยากมาก ด่านอรหันต์ทองคำพอผ่านด่านเสร็จแล้วต้องมาเจอด่านสิบแปด สิบ สิบแปดลวดหนามอีก ทำให้ ไม่มีใครเข้าถึงตัวคุณง่ายแต่คุณไม่เดือดร้อนนะคุณมีความสุขคุณอยู่ได้ แล้วคุณก็บอกว่าคุณมีความสุขกับชีวิตโสดหลั่นล้ามากๆเลย ถ้าคนใหม่ไม่ดีไม่ต้องมา ไม่ให้เข้าใกล้ไม่ต้องมาเลยนี่คือพลังงานของคุณค่ะ ดังนั้นนะคะมันเป็นคือทำไมอาจารย์ไม่จบแบบ happy ending ล่ะจบไม่ได้ไพ่มาแบบนี้เอ่อใครที่มาดูดวงส่วนตัวหรือว่ามาดูดวงถ้าทุกคนเป็น เอฟ ซี ช่องอาจารย์เนาะจะรู้ว่าเป็นคนที่อ่านไพ่ ไม่เอาใจคนดูเลยอ่านไพ่ตามครูบาอาจารย์อ่านไพ่ตามหน้าไพ่โชคชะตาที่เปิดทางให้เพราะเชื่อว่าจะมีคนที่รอแล้วก็จูนพลังงานติดกับคลิปนี้เหมือนเป็น random เหมือนการดูดวงส่วนตัวและเชื่อว่ามีอารมณ์ประมาณนี้ด้วยก็เลยไม่จบ happy ending โอเคไหม นะใครถูกอกถูกใจกดปุ่ม Super Thanks นะคะมาช่วยกันทำบุญเป็นทุนการศึกษาเด็กกันเนาะนะคะหรือว่าใครอยากแชร์พลังงานนี้เป็นวิทยาทานแชร์เพื่อให้คนทุกคนได้รู้ว่าเราสามารถโสดอย่างมีความสุขได้แชร์ไปเลยเจ้าค่ะหรือว่าใครอยากจะแชร์เป็นวิทยาทานแล้วหรือว่าแชร์เป็นค่าครูให้อาจารย์วาสนาได้เลยแค่กดแชร์ง่ายๆเท่านั้นเองเราจะได้เผื่อแผ่ในเรื่องของเอ่อการดูดวงนะคะที่ตอบโจทย์ความหลากหลายไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองดูที่ช่อง YouTube นี่แหละเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ